ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ วงเวียนสุริยเดชผมยืนอยู่ฝั่งถนนบางกอกภูเก็ตครับ ก็เดี๋ยวผมเดินไปตรงถึงสามแยก ถนนบางกอกเชื่อมกับถนนพูนผลนะครับ แถวนี้ก็เป็นเมืองเก่า นะฮะแต่ว่า <coughs> ตัวถนนบางกอกเองเนี่ย มันไม่ได้มีอาคารอะไรที่โดดเด่นนะครับก็ มีอาคารซิโนโปรตุกีส ผสมผสานไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ เป็นศาลเจ้านะครับ อันนี้เป็นอาคารที่เขา สร้างขึ้นมาใหม่ ถนนเส้นนี้ก็ลัดออก <coughs> มาจากตลาดสดนะครับเทศบาลหนึ่ง ด้านในก็เป็น อพาร์ตเมนต์นะครับตรงบริเวณนี้เมื่อก่อนเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ สมัยก่อน องอาจ วิศวกรรมขายส่งพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ บริษัทเก่าแก่ฮะ อาคารพวกนี้นะครับก็เป็นอาคารราชพัสดุ ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ โรงแรมภูเก็ตการ์เด้น นี่ก็เป็นอาคารสังเคราะห์สงเคราะห์นะครับ ตรงนี้ ย่านนี้ก็เป็นอาคารราชพัสดุหมดนะครับในซอยภูธรด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ทางลัดเข้าโรงเรียน เทศบาลเมืองภูเก็ต ก็ฝั่งหน้าซอยภูธรตรงนี้ทั้งหมดนะครับตรง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ราชพัสดุ ต่างจังหวัดเขาจะเรียกราชพัสดุนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพเขาเรียกสำนักงานทรัพย์สินเป็นที่เขาเรียก สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะ เดี๋ยวผมไป แถวแถวเยาวราชเจริญกรุงแถวนั้นเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีกที ก็ถนนบางกอกนะฮะตรงนี้ก็ <coughs> ไปสุดที่โรงฆ่าสัตว์ตรงโน้นนะครับแยกโรงฆ่าสัตว์ ตรงปฏิพัฒน์กับเจ้าฟ้า นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือก็เป็นถนนพูนผล นะครับ ไปจนสุดโน่นนะครับตรง ชนกับถนนกะตรงสามแยก ก็สมัยก่อนตรงนี้มันจะเริ่มเป็นนอกเมืองนะครับ เมืองเก่าก็จะอยู่ย่านนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ